เป็นไงเหลืองสบายดีแต่เสือกำชงวันน้องมันขาก็เกดอยู่ทุกคนสรุปเขาตกลดอลีได้ฮานาลิต้าพูเจอะกับวัญญายอลิตาน้องสวรรค์แต่ว่าเอม็ดเรามีลูกแม่อามียังไม่ได้อาบน้ำเลยป่านี สบายดียินดีต้อนรับข่าูสุสางเมื่อกี้สบายบานสวนเด้อจ้าสบายดีบ่าดังๆน่สบายดีอริตาสปง,งเ,งน,เนี้ยวันนี้เขาจะพาะกันไปในเมืองนะจ๊ะไป็สองคนอีกแล้วสิพาอลิตาไปเสริมสวยเสริมง,งานงซอปป็ซอบบี้อะไรก็ไปเปยนด<อ>็อกแคร์สรุปแล้ววันนี่พาเพิ่นไปซื้อเนาะไปนั่เพิ่นบ่แม่นพาเพิ่นไปเพราะว่าจักันอยากไปหลอกบอจักสิโล์อย่างบ่ฮู้ไปนั่งเฝ้าเพิ่นเท่าใดนั่นคือเสนอตัวมาซะ สอยตัวเลยนะมือไปนะมไปกันไปอ๋อเขาจะมาถิ่มกันเดิเคยถิ่มพาส่วนขอเคยไปสวรรค์กันหลายเถิดจะถิ่มยู่ได้ยันคนให้นะไปเถิดเลยถ้าถ้ารันพาไปก็ถ้าถ้าจะเพิ่นนะนะก็เจ้าเข้างน้ำกาเอาทุกคนเ้าสิพากันไปช้อปปิ้งซื้อยังไงเฮ้ยเสปซื้อเกิร์บรายการไปฮะ สปาผิวเป็นสุดไปแบบโอ้ย okay ทำสวยสเตรียมไปกันจะเป็นนางสาวปฏิทินทนานค์าพอใจบูเขาจะเอาหรือบอลมาเตรียมไปก้น <laughs> อันเก่าอานนี้เดี๋ยวใส่เลยเขาเป็นยังงานไปไหมสปาไว้ต <laughs> ั้งแต่ปีนี้ซะเนาะสปาไว้พี่หนก <laughs> ือบจะซื <laughs> ้อไว้ตั้งแต่ปีนี้เออตอนนี้เขาก็ได้ออกมาจากดงหินแล้วเราพากันขี่รถสานไปเหมือนเดินนะจ๊ะทุกคนคนก็บติ๋แค่เนตเขาได้นั่งหน้าเนาะ เราใจดีแต่เราลำบากเราอ่ะเต็มเราคนพิเศษเราอะไรพิเศษจะว่าเราเช่ามาเพลงสองคนแซนซาวอไม่ต like ้อจริงๆเราเชาเซนเดียวนึงไอาไปว่าให้เราเซนซาวอะไรเดียวหนิคันขัดโสารอะไรเลยอะไรบห้เงินนะจ๊ะเออว้าวปวเสมันใส่กัน ป่าคือน้ำมันใส่กฮาชิมโคลาาชิมเัางสองคนน้ำมันใส่กระไลโอเคทุกคนเจอกันอยู่สวรรค์ฮาวสิไปยืมรถอาโอวันไปเลาะนะทุกคนเพราะว่าเฮาบวมีรถเนี่ยฮาขี่รถสารไปเพิ่นบุพาเาไปเลาะได้เลยโดยขี่แท็กซี่ก็แพงอยู่เด้ขี่รถเองอะไรมันสบายขี่รถเก่งมันจะประเด็นเนาะเก่งก็ได้รถจักก็ได้เพราะรถจักรไม่เห็ละการอันตรายเก่งก็อันตรายงานสิบเอียืมอันตรายเออได้อยู่นะทุกคนเจอกันอยู่สวรรค์เด้่ หอดสวัสดีแล้วค่ะโอ้ยวัเหเฮ้ยในองมาถึงเหนวถึงแนวบ้เมื่อยอะไร่า,ารัว่าบม้วนะะอะ,อระนไรเห้ยอากำเนิดอะไรนะรับได้อยู่ค่ะ <c oughs> เนอยู่เดมือหาบม็กโทรมาห้ไบิรถให้อีมีแต่คนอยากจองโต่นแบบ คนจองตัวลายได้พระเอกนะท่านนะพระเอกดวงเห็นได้ผัดไทยผัดไทยบู้เลยวันทึงกับผัดไทยเหม็นกิ๊กเลยนะกินปะกินละกินยังมาส่วนกินเลยกินยังไรเฮ้ยนี่เอ้ากินกินเนาะกินกิยนาะใคาจะมาได้ไปเลาะกินเลยกินแล้วไปอิ่มแล้วอยากไปพานางมาเลยนี่ค่ะมาเป็นมู้ ทิมลูกเพื่อมหาคาริตามานี่มาคินิเฉลพาไปหาเลาะซื้อเกิบกองทัพต้องเดินด้วยทองเนาะอ่าสั่งพอดีก็เลยเสือกัดกินเอาเลยมาพอดีเวลากินเนาะพอดีเลยได้กําลังว่าสิออกไปเลยพอดีได้กินแล้วว่าสั่งผัดไทยเออนั่งก่อนนะมาถึงเวลาโอ้ยเฮากะเอาแล้วเราต้องกินเที่ยงเลยเนี่เฮาต้อง วางแผนมาเรียบร้อยเพื่อนบาได้สั่งไว้ท่าเราได้มีความหมายแบบเพื่อนสั่งมาไว้สิกินกับคนในเฮือนเราก็เลยแบบเทาก็สวยอัศการเถอะนะเซตไปเลยที่ดิเมนชันประจำเพื่อนเลยสั่งเพิ่มอีกสองแต่ว่ามาตำลังมาตำลังตัวนี้มาฮอดก่อนเจ้าของเฮือนเจ้าของเฮือนบอกว่าอันกินก่อนโลดยังประหยากขึ้นว่าเสียชลาหายบอสเขายังประหยัดจะดีใจอี่ทุกคนขอแยก ก่อนแล้วสิพากันไปป้าเพิ่นกินมวนๆนี่แล้วก็ไปอาปากให้หมอไงพัดไทยกวนติทุกเข่วพัดไทยเอาขออนุญาตกินกับพี่นอ้องเราซาดเปน็นอะไรคัวมีแสดงทุกคนตอนนี้เราก็ได้รถแล้วนะจ๊ะเรา,าได้ถ่ายว่ารถเป็นยังไงโบได้ถ่ายรถทางหลังโอ้ยเขาได้น้องเหลืองมาค่ะน้องปุ๊บป,ปิ๊กมากสมุตะมีเหมือนเราเลย,เลย รถกระป๋องรถกระป๋องกกบอกรถกระป๋องปุ๊บปิก๊กชอบสื่อนะ่ารักมากมุกมิกเลยเัาสิพากันไปอ่าบ่อนคินิคเคิลก่อนเนาะแล้วก็จังสิพากันไป ห <laughs> มอบอกว่าขันเสียวออกเดือนหน้านี่เราบวยอย่างนี้น้เชียออกเป็นไรเขาจะออกใส่ใหม่มาใส่ใหมเพราะว่าเขียวเขายังมันยังไงเลยนะมันยังกระตุกันนะค่ะอ๋อจะทาดนีกต่อแล้วบอกออกแล,ล้วเป็นอะไรก็หมายว่าเอาออกเขาไปเขาไปกระตวกเขาเขาออกแล้วหลังจากกระตวกแล้วหรือยังแล้วเขามาใส่คืนนะโอ้อเขียวเฮาหนึ่งคืออันนี้ยังผสมกันนี่ทั้งเพธอทั้ง ลายยังไมเ่เข่กันสองคือเขีว่วมันยังโยกอยู่สามคือเข่ามันยังบระบกัน,นค่ะนี่อยากยังบม่ติดกันเราเราไปอยู่บ,บักเซนแล้วเขาห่งหางโดดแล้นนะั้นเขาก็มาอยู่นี่นใส่ฟีใสใส่เซนหายุลยฉันไม่ได้ใส่เซนมาประมาณสองปีแล้วแล้วเราจะไปถ้าฝนตกห่างกันย่าเขาสะไปเอาเคื่องหายอลันแล้วค่ะจังสะไปซูเปอร์มาร์เนะคะทุกคนไป แน่นๆขนตบแน่นๆตอนนี้เรามาทำจองไว้อยู่ปักเซสีปาคอจั๊บตาเย็บประมาณสองเทื่อหรือเทื่อนหนึ่งนี่แหละแล้วก็มาในวันที่เหตุจองไว้ยอยู่เพื่อจะมาเหตุบีเสียเสียทั้งสองสองักคเดียวกันบอเอาโอเคนางจะมาเลเซอร์ขนจักระนาจาหมุ่งนะโว้หมุ่งปได้ทศไยมู่เคบอกซื้อ่ามู่มานี่น <laughs> ะจ๊ะหลังจากที่เฮาออกจากคีนิเค,คินก็มา เลเชร์เาจะนั่งรอนางอยู่ตองนี้ป้ารู้สึกว่าเขามามานี้เขาไริเห็นอย่างเลยมาเป็นหมู่อลิตาอัลี้อลี่อรอนะทุกคนเนาะเราป้าอามีไว้น้ำแม่ตาเนาะทุกคนเนาะก็เลยพาอริตามาได้เนาะปกติเขาจะไม่ไปใส่อาแตลูกอยู่เหอนเนาะเดี๋ยจะนั่งรออลิต้าก่อนเด้อตอนนี้เราก็ได้มาถึง ร้านรองเท้าแล้วนะทุคกคนมีแต่คู่สวยๆเลยดิแต่ว่ามีแต่หานเดียวนี่เนาะที่<ม>เป็นหานแม่นบอกอา่าเพิ่งคือว่าหานเดียวนี่สิแต่ว่าเขาแท็กมามีแต่หานนี่อืมก็คือสิพแบบมันตกปุ๊กมั้งมีนาหานเลยอือม,มีนาหานเดี๋ยวจะปีนกองให้เบิ่งนเลยอ้าวแม่เดนี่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 สวยมากอริซาจ้องตาไว้ตรงนี้บอก ปร,ประมาณนี้คือส <40, 40. S 2> ี่สิบลองมึงไก้ชิคกีงพา <c oughs> ม,ม,มเงแมนยังได้รู้อันไรู้ไม่ตะรู้คนอยู่ฮะจังไรเราหันแบบขายเครื่อง มายิกมาย่อยฮะเนาคนเนาะนี่เสื้อผ้าก็มีมีครบเลยอ่ะพักไว้ก่อนนะคะยังถ่าให้เพื่นเลือกเกือบรือสามจเก้าเพื่อนใส่สามจเก้าใช่เปล่าบอร่บวมบ่เนี้เก้าซีซเผยบ่ขาตองตัวมันเนี้ยอืมโอเค โคก <โฮ S 1> นิ้วมันก็บม่ได้ลื่นไปไหนม <โฮ S 1> ันชุ่งแหงเลยแต่ตอนนี้มูจะเหงียนบ่งหน้าวันย่างไปไกลๆดูนางกำลังลองเกือบแบบเออเอา้เอาเพิ่งวิ่งวิ่งแหงเดินมาฮึปเ <laughs> วทีก็อย่าโคกแน่นินึงว๊ะ ิซีค <pelled> <breathing> <society> ีมมันยังใส่ย <sam ple smiling> ังเกาะแม่ซีคีมยังเบออย่สามเก้ามูเงียบมึงหน้าเพ่นลยได้ไหมยังยังยังเพื่อเศ้า เนไก็สวยนะเธอเงี้ยไม่แต่มันยังเตี้ยอยู่จักเซนก็เป็นเวลานี่ค่ะหาเซ้นหเซนตัวนี้ตัวนี้หกวะนี้หานก็สูงเยี่นะเธอดูสิแต่กลัวลมมากเลยเหมือนไมกิมโอเค พักไว้ก่อนทุกคนยังเลือกบบฮูไวาสีอาวหรือบอาวเนาะโคลนอาโคลน่ะมามาตอนนี้กำลังมาหาที่สองยังยังไม่ถูกใจเออเลิศแกเลิศค่ะสุดก็สวยอะพอไดอย่างไปพูดพี่แท้มันอยู่นี่นี่โอ้ย น <c oughs> ี่เจ็ดร้อยเก้าสิบบาทเจ็ดร้อยเาสิบาทเฮ้ยแกแกเดินเก๋ไก๋ะไปเยเออเอายังมาดูสบายดีแต่เสือก็สงวันน้องมันเขาก็เกยู่เขาจะแต่งตัวสมบัติห้ สันก็เห็นอะไรที่สันโอบอยู่นะตอนนี้จัดเลยสันจะไม่ได้เสียแค่เกือบแกแล้วชิบ้าก็มีงนอกสิสุดปะเออเลิศนี่เขาอย่าเดือสูงสุดเนี่ยแต่ว่าห่างตัวเขาไปเมื่อกี้มันถัดไปสูงเลยที่เราจะซื้อถือใส่ชัวข้าวก้อนค่ะมันโอเคกันนี่อ้ามีแต่ตกงามๆเลยเฮ้ยแต่ยังมากมาได้เด้อเฮ้ยเด้อครบ กระปรกกระเป๋าเกิอบสัมซีซ็อนะหลังจากที่เราออกมาจากร้านเกิอบแล้วนะคะเพราะว่าอาริตาได้ซื้อแล้วเรียบร้อยเนะาะฮาจะมาซื้อขนมหวานนะคะอีกแล้วโอ้กระเล็มนี่เราเห็นเขาขายอยู่แม่นวะแล้วจะได้กินอะไรวันนี้ ขนมพนเพลือน,น้อยมากเอาสิทานรถอยู่บ่าเนาะทุกคนตอนนี้มาสี6หกโมงยังนะเฮียันรถบ่มยันรถเมือปะเด้ปักกิ๊ไปก่อนนะพี่น้องทุกคนสรุปตกรถอรีได้คณะลิตาผู้เยาว์กับวิญญาณลิตาน,าน้อสวัรค์แต่ว่าเมื่อเรามีลูก มนนียังไม่ได้อ,ดอาบน,น้ำเลยป่านนี่ขึ้นเบิ้งส่งโค้เบิ้งเลยนะคะมีเมียก,กับมาลันจะโทรบอกดีอบอกว่าม,ม้โลดสินอนนี่จะเมื่อกระดึกอันตรายอีกเกมือ่ออะไรลยกินฮอดลูกเลยคิดถียหรือตายนยทุกคนเอามเมนดมานำ ขี่เฮาบ่ขี่รถมาก็ย้อนว่าเฮ่าหันบมีใบขับขี่ช่วงนี้ตำรวจจะตคดเราเลยบม่ได้ขี่รถมาแล้วกันตรงนี้รถกับรถสะดวกบางคันก็กินน้ำมันลายบางคันก็ตาบุญจดงบางคันก็เอ็มบุยิ่งคนก็กึ๊กกะกักเห็นไหมจิว่าอะไรเขาก็เลยสั้างฝืนเอาให้เรากินฝืนซะก่อนนะโอ้ยไ่ชาร์จโทรศัพท์เออนี่ขี่ลายแล้วนี่ เดียสิพักคีไปก่อนทุกคนพามีรถท้องก็สีเดเมอเนาะสรุปก็คือได้ให้อารันมาหับกับเลดเป็นอะไรเออบอกหาแซนผมมาเอาสุดท้ายจ่ายซแสนถึงด่าก็ยอมนั่นเนาะได้สอะผมมีรถเมอเองไปร้านหอภักแกเอาเลยเ็ขสี่เมอเลยได้ได้ เมื่อไรวะนี่ก็ไปก็มาอยู่ก็โอู้าวไปดิจะกินเบียร์ก่อนปะแม่ชจ่ายสุกินกินปะไปจ่ายกูจะลงเห็น